ผู้กำกับคนใหม่ของสภ.แห่งหนึ่งในจังหวัดศรีสะเกษนะครับเมื่อวานนี้ในโซเชียลมีเดียมีการเผยแพร่เอกสารหนึ่งนี่ผมให้ดูนะฮะข้างบนเนี่ยคือเป็นเอกสารเกี่ยวกับการรับตำแหน่งของผู้กำกับท่านใหม่
ค่ะ
ในสภ.แห่งหนึ่งที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับแต่ว่าข้อความข้างล่างสุดไอ้ข้างบนเนี่ยเป็นขั้นตอนต่างๆในวันที่1 กุมภาพันธ์9โมงทำอะไร10โมงทำอะไรใช่ไหมฮะ
อะ ฮะ ค่ะ
ดูเส้นสีแดงที่ขีดแล้วชี้ลงไปข้างล่าง
ตอนมอบช่อดอกไม้อะเหรอ
นี่พิธีการช่วงมอบของให้ตำรวจถูกไหมฮะ
อะฮะๆ
คุณผู้ชมดูในกรอบนี้ขยายให้ดูทุกท่านโปรดสังเกตคุณนายของท่านหนึ่งคนใหม่ เนี่ยเห็นไหมฮะ
อะฮะๆ
จะมีถึง2คนนะครับมีคุณนาย2คน คุณนายนี่หมายถึงอะไรคุณตาล
เมีย
คุณนายหมายถึงเมียฮะ เขาเลยมีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่าไอ้ข้อความตรงนี้นั่นหมายถึงว่าท่านผู้กำกับคนใหม่ที่จะมารับตำแหน่งที่สภ.เนี้ย
อือฮึ
อ๋อมีเมีย2คนใช่ไหม
ก็ถ้าตามข้อมูลนี้อะช่อดอกไม้ยังเตรียมไว้2ช่อเลยอะให้คุณนายคนที่1กับคุณนายคนที่2อะ
เลยบอกให้สังเกตเนี่ย หรือจะหมายความว่าอย่างนั้น
อา
คุณผู้ชมฮะล่าสุดผู้สื่อข่าวไปติดตามที่สภ.นี้เลยนะครับผมขออนุญาตพูดแล้ว
อืม
สภ.กันทรารมจังหวัดศรีสะเกษครับ
ค่ะ
มีนายตำรวจระดับผู้กำกับนะฮะที่เดินทางมาจากตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีเพียงท่านเดียวที่จะเดินทางมารับตำแหน่งในวันที่1
อืม
กุมภาพันธ์เขาก็เลยว่าต้องท่านนี้แหละ
ค่ะ
นี่แหละท่านนี้แหละ
ค่ะ
พันตำรวจเอกทัชพงศ์พรหมมานี่ผู้กำกับสภ.กันทรารมนะฮะตอนไปถึงเนี่ยเห็นบอกว่าท่านกำลังนั่งประชุมหารือเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมปัญหายาเสพติดในพื้นที่อยู่เลยนะครับผู้สื่อข่าวไปสอบถามบอกท่านสรุปยังไงพิธีการต้อนรับเนี่ยมันมีคนแบบวิพากษ์วิจารณ์กันเรื่องคุณนายที่1กับคุณนายที่2 ตอนท่านทำพิธีรับตำแหน่งเนี่ย
ค่ะ
ท่านมีเมีย2คนเหรอหรือยังไง
<chuckles> ถามกันตรงๆอะ
ถามตรงๆเลยนะฮะผู้กำกับท่านบอกว่ายืนยันว่าไม่ใช่เรื่องจริง เนื่องจากว่าตอนที่เดินทางมารับตำแหน่งใหม่เนี่ย มากับภรรยาแล้วมีคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องและลูกสาวมาร่วมพิธีด้วย อาจจะหมายถึงคุณนายคือหมายถึงคุณแม่หรือเปล่า
ค่ะ อ๋อ
ท่านว่าอย่างนี้นะฮะ แล้วอีกอย่างก็คือว่ามีท่านประธานกตตรของสภ.
อือฮึ
กันทรารม แล้วก็ตำรวจสภ.กันทรารมเนี่ยมาร่วมกันให้ต้อนรับท่านคือไม่แน่ใจว่าไอ้ข้อความตรงนี้มันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงนะฮะแต่ก็แจ้งทางผู้การจังหวัดให้ทราบแล้วนะครับเอาลองฟังดูหน่อยครับ
ค่ะ
เรื่องที่มี
ไม่เป็นความจริงหรอกครับเพราะว่าผมก็มารับตำแหน่ง ประธานท่านประธานกตรและกตรแล้วก็พี่น้องที่รู้จักมักคุ้นก็มารับตามปกติครับไม่มีในสิ่งที่แชร์ครับผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันครับ
ครับแล้วที่เขาบอกว่ามีคุณนายที่หนึ่งคุณนายที่สองมาเนี่ยข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับ
ไม่มีครับผมครับไม่มียืนยันได้ครับ สอบถามจากผู้ที่มาร่วมงานด้วยก็ได้ครับผมครับ ผมก็ไม่ทราบว่าเขาหวังยังไงถึงได้ทำเรื่องนี้ขึ้นมานะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมยืนยันว่าผมไม่ได้ทำในสิ่งที่ผิดระเบียบครับครับผมครับ
นี่คุณผู้ชมครับก็ท่านบอกว่าไม่จริงนะครับมีภรรยาคนเดียวแล้ววันที่มารับตำแหน่งที่สภ.กันทรารมก็มากับภรรยานั่นแหละคนเดียว
ค่ะ
น่าจะเป็นคนที่ไม่หวังดีนะฮะไปทำลายชื่อเสียงท่าน
เออ ก็คือ คุณนายอะก็คือภรรยาจริงๆอะคนหนึ่ง
ภรรยาคนเดียวครับ
นะแล้วก็คุณแม่
น่าจะเป็นคุณแม่
แต่ในกรอบในเอกสารก็ดันไปมีวงเล็บข้างล่างอะ ดอกจันอะทุกท่านโปรดสังเกตอะคุณนายของท่านจะมี2คนอะ
โปรดสังเกต แล้วไปใช้คำว่าคุณนายที่1กับคุณนายที่2ไงนะฮะแล้วในงานวันรับตำแหน่งเนี่ยเบื้องต้นยืนยันแล้วนะครับมีคุณนายคนเดียว
<chuckles> คน เออ โถเอ๋ย
คือภรรยานะครับ